เอาละฮะสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเกมอะไรเล่นนะฮะก็เลยอยู่แต่ Minecraft นะครับผมก็ทนรอไปหน่อยแล้วกันนะฮะ ไม่ค่อยมีเกมอะไรเล่นนะก็เลยอยู่ Minecraft วันนี้เรามาอยู่ใน Add-on ของ monster ที่โหดที่สุด นะตอนนี้ละมั้งนะถ้าไม่รวมมังกรกับ ชื่ออะไรวะ Wither บอกว่าใช่นะฮะถ้าไม่รวมนะก็โหดที่สุดนะอยู่ในถ้ำนะอาศัยอยู่ในถ้ำ ซึ่งจะเป็น เรียกว่าอะไร เฮ้ยคือมันคือตัว Warden อะ Warden คือ mod นี้เป็น ชื่อว่า Warden Plus นะครับผม Warden ตัวใหม่อะ Warden เพิ่มเข้ามา อีกกี่ตัวไม่รู้นะฮะก็ไปดูกันตัวแรกฮะชื่อ คิมเดนนะฮะคิมเดน โอ้โหหน้าตา แบบโหดมาก อุ้ยนายนี่มันโหดจริงๆเลยนะ เฮ้ยช่างมันนะก็ประมาณนี้ Warden เราจะมีเพื่อนนะ <laughs> มันอยู่ตัวเดียวนะมันก็น่าเบื่อใช่ไหมแล้วก็เพิ่มมันเข้ามานะครับผม ตัวต่อไปนะคือ Progressive Warden นะฮะ โอ้ว้าว เหมือน Warden ปกตินะแต่หน้าตาแปลกๆหน้าตาแปลกๆต่อไปนะ Giganotosaurus Warden โอ้ my god เหมือนก็อดซิลล่าเลยบ้าเปล่า เดินช้าเสียตรงที่เดินช้านะครับผม เป็น Warden พันธุ์ไดโนเสาร์นะฮะ ต่อไปฮะชื่อซอเดน ซอเดน ดูหน้าดิ อย่าบังดิกิกาโน <laughs> มันบัง เฮ้ยมีเรืองแสงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยบ้าไปแล้วเฮ้ยเท่ว่ะ โอเคต่อไปไทแรโนซอรัส Warden นะไดโนเสาร์อีกแล้ว เหมือนกันไหมไม่เหมือน เหมือนกัน แต่ มันเหมือนกันนะแต่แค่ตัวนี้มันใหญ่กว่า แล้วก็มีกระดูกตรงสันหลังตรงนี้ด้วย ต่อไปฮะไซเดนนะฮะ ไซเดนไซเดน หน้าตาแบบ โอ้ยน่ากลัว ถ้าเจอไอ้พวกนี้ในถ้ำนะคือแบบ ไงคือไม่ต้องเล่นกันแล้ว Minecraft อะ โอ้ยอะไรอยู่กันแหลก คือไม่ต้องเล่นกันเลย Minecraft แค่ Warden ปกติก็ โหดแล้ว ต่อไป Morden นะฮะ โหดแบบ คล้ายแบบปกติมากเลยอะ เดี๋ยวนะ Warden โอ้โหเขาตัวนี้มันสั้นกว่า คือตัวเดียวกันเลยอะ ไอ้โอ้ยตัวนี้สูงกว่าด้วย Warden นะใช่ไหม ต่อไปฮะเป็น วอร์เพนนะฮะ วอร์เพน เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เหมือนคิมเดนเลยแต่แค่คิมเดนตัวสีแดงนี่เป็นตัวสีปกติ มาต่อที่เซตที่สองคือตัวต่อไปคือโซเดน มันก็คล้ายปกตินะแต่มันแค่มีเขาอยู่ข้างบน เพิ่มมาอีกสองอัน ลาดิเดน ลาดิเดน ติดกระดูก โอ้ มันควรชื่อโบน Warden นะ มันมีแต่กระดูก อัมโมเรีย อัม อัม อัมโมเรียเรต Warden อ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะ มันก็คล้ายๆธรรมดาแต่แค่เขามันแปลกๆกว่าเดิมหน่อย คล้ายๆธรรมดาดิ ไทโพฟอเบีย ไทโพฟอเบีย Warden Warden ที่กลัวอะไรอ่ะ ไทโปนี่คือกลัวอะไร กลัวรูอ่ะหรือกลัวอะไร Hollow Warden โอ้ย ตัวนี้เป็นใส่หน้ากาก เท่เท่อยู่เท่อยู่ มีเขาสองเขา ต่อไป Trident นะฮะ โอ้ โหตัวใหญ่ด้วย โอเค Crystal Warden เฮ้ยตัวนี้เท่ สวย ตัวนี้สวยเป็นคริสตัลขึ้น คือสวยมาก ต่อไปฮะ The Blood Warden โอ้โหตอนกลางคืนด้วย เราต้องปรับเป็นตอนกลางคืนเนี่ย เฮ้ยขอเห็นหน้าหน่อยสิ ตัวนี้คือ Warden ที่ โอ้ยหลอนนะ ตัวนี้ยังหลอน แล้วมันเป็นตอนกลางคืนด้วยนะ โอ้โห โอ้โหโคตรหลอนนะ โอ้โหเจอในถ้ำนี่คือแบบเซตสุด เซตสุดท้ายนะฮะ โอ Overlord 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 เดน Overlorden โอ้ อุ้ยตัวมันเริ่มเลย Overlorden เนี่ยตัวมันเริ่มเลยนะ ทำไมเป็น Warden เนี่ย โอ้ ตัวใหญ่ไม่แพ้กัน เดี๋ยว ต้องปรับการมองเห็นใช่ไหมเนี่ย สองตัวเลย Overlorden กับ Lorden โหลดเดน อะไรทางเซน <laughs> อันถูกไหมเนี่ยทางเซนซอเดน ปรับ easy ไว้ไอ้ปรับ peaceful ไว้ โอ้ย เหมือนกับไอ้นี่เลย จำไม่ได้ชื่ออะไรปะ <laughs> นั่นแหละเหมือนกันเลยแต่สีไม่เหมือนแค่หน้าตาคล้ายกัน เหมือนเป็นอัศวินเลยวะ Ancient Warden โอ้โหทำไมเป็นรูปปั้นอย่างนี้ แล้วพี่ยังมีชีวิตอยู่ไหม เสียงเหมือนตีอะไรบางอย่างเลย ช่างมัน Maximal Warden โอ้โหดูหน้าตาน่ากลัวซะด้วย ต่อไป Norden นะ คล้ายตัวนั้นเลยที่มีเข่าสองเข่าแต่เข่ายาวกว่าเดิม ทอร์เดน คล้ายปกติฮะแต่เขาน่าจะยาวกว่า ต่อไปตัวสุดท้ายครับผม Hybrid Warden ตัวใหญ่เนี่ย ดูแขนทำไมแขนเป็นอย่างนั้น โอ้โหมีหกเขาโอ้ แต่มันเท่นะ โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็หมดแล้วนะก็ถือว่าโอ้โหสุดยอดมากเลยโดยเฉพาะไอ้สองตัวเนี้ย คือมันอลังการมากไอ้สองตัวเนี้ยคือตัวมันเริ่มเลยอย่างกับก็อดซิลล่าเลย คือตัวใหญ่มาก คือมันตัวใหญ่เกินนะฮะ โอเคหมดแล้วนะคลิปนี้ก็ Warden เราก็มีเพื่อนแล้วนะ ถามว่าจะเอาไปเล่นในเอาชีวิตรอดไหมไม่อะ แค่ Warden ตัวเดียวก็เอาไม่อยู่แล้วนะฮะ ก็คลิปนี้ก็หมดแล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้นะอาจจะเป็น Minecraft เหมือนเดิมก็ได้เพราะว่า มันไม่มีเกมอะไรเล่น <laughs> โอเคคลิปนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าละบ๊ายบาย